สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราเรียนไปถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วนะครับ ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วครูได้สอนไป 1 หัวข้อนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อ ในชั่วโมงที่แล้วครูสอนไป 1 หัวข้อ คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในหัวข้อที่ 2 นะครับ มีชื่อว่าการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ไปดูวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาในหัวข้อนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
สุขอนามัยทางเพศ หมายถึง การมีความรู้ความเข้าใจและสามารถดูแลสุขภาพอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาดูการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศ ด้านร่างกายก่อนครับ 1. อาบน้ำฟอกสบู่ชำระล้างร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง หรือหลังจากออกกำลังกายและเล่นกีฬา 2. ใช้สบู่ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งเมื่ออาบน้ำและใช้ผ้าเช็ดตัวซับให้แห้ง 3. ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระเพศหญิงเช็ดหรือล้างจากด้านหลังจากด้านหน้าไปด้านหลังและซับให้แห้งเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศอาจจะมีสายชำระนะครับ สายชำระเราควรจะฉีดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศ 4. ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด หรือใช้สบู่อ่อนๆ แล้วล้างด้วยน้ำที่สะอาดวันละไม่เกิน 3 ครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดสิว ถ้าเราล้างบ่อยมากจนเกินไปอาจจะทำให้หน้าเราแห้งได้นะครับ เกิดหน้าเราขาดความชุ่มชื้น 5. ตัดเล็บมือให้สั้นและหมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้มือสกปรกสัมผัสใบหน้าเพราะอาจทำให้เกิดสิวได้ เพราะมือเราบางครั้งหยิบจับ อะไรแล้วเชื้อแบคทีเรีย อาจจะติดตามมือเราตามซอกเล็บเราถ้าเราไป สัมผัสใบหน้า ก็อาจจะทำให้เราเกิดสิวได้ง่าย 6. สวมใส่เสื้อผ้าชุดชั้นในถุงเท้าและรองเท้าที่ซักสะอาดแห้งสนิท และไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกัน โรคติดต่อเช่นโรคกากเกลื้อนโรคผิวหนังต่างๆนะครับ ข้อ 7 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอการพักผ่อนเพียงพอก็ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ข้อ 8 หากมีความผิดปกติที่อวัยวะเพศต้องรีบบอกพ่อแม่ บอกผู้ปกครองให้ทราบเพื่อหาวิธีแก้ไขหรือพาไปพบแพทย์ ข้อ 9 เพศหญิงต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกายระหว่างมีประจำเดือนอย่างถูกต้อง ดังนี้ 1. เตรียมผ้าอนามัยไว้พร้อม และใช้ผ้าอนามัยอย่างถูกต้อง ก็เริ่มจากการเตรียมผ้าอนามัยให้พร้อม ลอกกระดาษกาวที่อยู่ด้านหลัง ผ้าอนามัยออก ติดด้านที่มีแถบกาวกับ ด้านในของขอบกางเกงใน ตามรูปเลยนะครับ 2. เปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ และผ้าอนามัยที่ใช้แล้วควรห่อกระดาษ และ ทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย 3. ทำความสะอาดอวัยวะเพศขณะอาบน้ำโดยชำระล้างจาก ด้านหน้าไปด้านหลัง ไม่ฉีดน้ำ เข้าไปสวนล้างช่องคลอดและไม่ควรลงสระว่ายน้ำหรือเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองขณะมีประจำเดือนเพราะอาจ เกิดการติดเชื้อ 4. เมื่อมีอาการปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนดื่มน้ำอุ่นและนอนพักหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบบริเวณหน้าท้อง หากยังไม่ดีขึ้น จึงรับประทานยาแก้ปวด 5. จดบันทึกวันแรกที่มีประจำเดือนที่ประจำเดือนมา เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในวันที่ประจำเดือนมาในครั้งต่อไป โดยปกติประจำเดือนจะมา ทุก 28 วัน การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง ทางเพศด้านจิตใจ อารมณ์สังคม วิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านจิตใจอารมณ์และสังคมมีวิธีการดังนี้ 1. ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอและแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม 2. เมื่อวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายควรขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครอง และผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะสม 3. เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เช่นหงุดหงิดโกรธเศร้า ควรแสดงออกอย่างเหมาะสมและทำกิจกรรมที่สนใจเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกนั้นเช่นเล่นดนตรีเล่นกีฬา นี่ครับเป็นตัวอย่างการทำกิจกรรม เล่นดนตรีทำให้จิตใจเบิกบานมีความสุข เล่นกีฬาช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ 4. ช่วงอายุที่นักเรียนบางคนสามารถ เกิดอารมณ์ทางเพศได้เป็นธรรมชาติปกติของมนุษย์ซึ่งการแสดงออกทางเพศเช่น การระบายอารมณ์ทางเพศ ควรทำในสถานที่ที่ ปิดมิดชิด และเป็นกิจกรรมส่วนตัว 5. ยอมรับ และภาคภูมิใจในตนเอง 6. เลือกคบเพื่อนที่ดีไม่คบเพื่อน ที่เกเรหรือติดสารเสพติด เพราะอาจจะ เพื่อนที่ติดสารเสพติดอาจจะชักนำเราไป ให้ทดลองเสพสารเสพติดได้ 7. รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 8. มีน้ำใจต่อเพื่อน ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหาและมีความรับผิดชอบต่องานกลุ่ม 9. เมื่อมีปัญหาหรือไม่สบายใจควรปรึกษาและขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครู 10. ปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียน ครอบครัวชุมชนและสังคม 11. เริ่มสนใจ เพื่อนต่างเพศเพื่อนเพศเดียวกันหรือ เพื่อนทั้งสองเพศ และ ต้องการเรียกร้องให้คนที่ชอบรวมถึงคนรอบข้างมาสนใจตน จึงพยายามแสดงออก ให้เด่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆอย่างไรก็ตามนักเรียนไม่ควรใช้วิธีแกล้งเพื่อนเพื่อ ต้องการเป็นที่สนใจ 12. ยอมรับในตัวตนของเพื่อนและปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันตามปกติ
หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ เนื้อหาในหัวข้อที่ 2 ของเรานะครับ ก็คือหัวข้อการปฏิบัติตนและดูแล รักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ หลังจากที่ดูไปแล้วนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะครับ ในหน้าที่ 39 นะครับ หัวข้อที่ 4 นะครับ ในหน้า 39 แล้วก็ในหน้า 40 หัวข้อที่ 5 และหัวข้อที่ 6 นะครับ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียน นำมาส่งหลังจากที่มาโรงเรียนได้ปกตินะครับ หรือไม่ ครูก็จะเรียกตรวจอีกทีนึงนะครับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ